มา พูดถึงเรื่องของการให้ชะลอสามโปรเจกต์กว่า หกพัน ล้านบาทของกองทัพบกตรงนี้เราอยากจะชี้แจงอะไรไหมครับท่าน
ก็ไม่ชี้แจงครับก็เป็นเรื่องของ ของ รัฐบาลเป็นเรื่องของสภาเพราะทุกอย่างมันก็ไปชี้แจงในกรรมาธิการในในสภาอยู่แล้วนะปีนี้เนี่ยที่เสนอโครงการมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการลักษณะซ่อมบำรุงปฏิบัติบำรุงก็คือของเหมือนของใช้ในบ้านเราอ่ะของนี้ยังเอาบำรุงอีกหนึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนของใช้ในบ้านนะเหมือนคุณหมดทิชชู่อ่ะคุณเข้าเข้าห้องน้ำคุณต้องใช้ทิชชู่แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยทิชชู่ห้ามซื้อนะปีนี้แล้วถามว่าคุณเข้าห้องน้ำคุณจะใช้อะไรทำ ครั้งที่แล้วก็เนื่องจากสถานการณ์ ของโควิดนะครับวันนี้ก็มาพบกันผมก็ตาม แนวทางนะก็คือประชุมกองทัพบกเสร็จก็ขออนุญาตมาชี้แจงสื่อมวลชนนะ เรื่องวันนี้ที่ส่วนใหญ่ที่คุยกันในที่ประชุมก็คือ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสรุปผล นะของการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็รวมถึง งานที่จะ ปฏิบัติต่อไปในอนาคตนะโดยเฉพาะในช่วงของการแพร่ระบาดของ โควิดนะครับ ซึ่งหน่วยทหารนั้นก็สนับสนุนรัฐบาลนะในเรื่องต่างๆนะไม่ว่าเรื่องของการ ป้องกันชายแดนนะลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะ การช่วยบริหารจัดการหนุนในการบริหารจัดการพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่สมุทรสาครนะโดย กรมทหารสื่อสารที่หนึ่งนะที่อยู่กระทุ่มแบนอยู่แล้วนะ ไม่ว่ารวมถึงฐานช่างในการจัดตั้งโรงเรียนสนามนะที่สมุทรสาครรวมถึงการเตรียมจัดตั้งโรงเรียนสนามในพื้นที่อื่นๆนะเตรียมพื้นที่ไว้นะครับการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆนะ นะรวมถึง การทำความสะอาดโรงเรียนนะ เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเรา ได้ทำไปแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าโรงเรียนนะทั่วประเทศแล้วก็ยังคงดำเนินทำต่อไปนะตามการร้องขอหรือได้รับการประสานจากโรงเรียนนะเพราะสิ่งการทำความสะอาดเนี่ยเหมือนก็ทำความสะอาดบ้านเรานะต้องทำความสะอาดอย่างต่อเนื่อง นะถ้าโรงเรียนร้องขอมาเราก็พร้อมนะครับหน่วยต่างๆก็พร้อมที่จะหนุน รวมถึงผลกระทบจากโควิดก็คือเรื่องของการบริจาคโลหิต นะซึ่ง ที่ผ่านมาเราก็รับทราบนะทุกคนก็รับทราบนะว่า พอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ย นะ ประชาชนที่เขา บริจาคโลหิตอยู่ประจำ
ที่เราสนับสนุนทางกระทรวงสาธารณสุขและก็ทางรัฐบาล ตอนนี้ เราต้องเพิ่มเข้าไปจำนวนเยอะมากน้อยแค่ไหนฮะ
สามพันล้าน คือเตียงสนามนะที่เราไปช่วยจัดตั้งเนี่ย ในคลังเนี่ยผมผมพูดแบบตรงๆเลยนะ ในคลังของเราเนี่ยที่เราคงคลังไว้นะภาษาทหารเรียกว่าคงคลังเนี่ยที่อยู่ที่พลาธิการทหารบกเนี่ยเขารับผิดชอบ ที่สนามบินน้ำเนี่ย เรามีอยู่ประมาณ หกพัน เตียง ตอนนี้เราสนับสนุนไปแล้ว สามพัน เตียงนะ สามพัน กว่านะที่สมุทรสาครที่เดียวนะ สามพัน กว่าเตียง แต่ที่อื่นๆเนี่ย ที่โรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดอื่นเนี่ยเราใช้จากหน่วยในพื้นที่นะซึ่งเราก็ทำเตรียมไว้เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่สาธารณสุขนะ เขาจะจัดคนไป อยู่ตรงนั้นหรือไม่นะแม้ว่าที่เขาชนไก่รอดอก็มีหลายร้อยเตียงนะแม้แต่ที่ลพบุรีเนี่ย ผู้ว่ารองผู้ว่าก็ไปตรวจสาธารณสุขจังหวัดก็ไปตรวจแล้วว่าที่เหมาะที่สุดคือในศูนย์การบินทหารบกเราก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วตรงนั้นก็ได้หลายร้อยเตียงนะ แต่ที่ผมบอกวันนั้นเนี่ยใครถามผมเนี่ย กองทัพบกนะพร้อมสนับสนุนนะ เรามีกำลังพลทหารเนี่ยนะ เอาติด แบบง่ายๆอ่ะแสนคนใช่ไหม เราก็ต้องมีเตียงแสนเตียงใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยถ้าถึงสุดท้ายจริงๆนะถ้าเตียง หกพัน เตียงนี้ไม่พอเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าทหารผมเนี่ยทุกคนเนี่ย พร้อมนอนพื้น แล้วก็สละเตียงนั้นให้ประชาชน เพื่อทำโรงพยาบาลสนาม ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าทหารเพราะผมทหารผมเนี่ย ทุกคนถูกฝึกมานอนการบินกินงานทรายได้อยู่แล้วเพราะนั้น แค่เอาเบาะลงมาวางบนพื้นเนี่ยแล้วเตียงให้ประชาชนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่นะพร้อมนะแสนเตียงก็ให้ได้แสนเตียง นะครับ
ผบขอถาม ไทยและกองทัพเมียนมามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันนะคะจุดยืนของกองทัพไทยต่อเหตุการณ์ในเมียนมาเป็นอย่างไรบ้างคะเพราะว่าเราก็มีความใกล้ชิดกัน
ไม่มีฮะเราก็อาศัยหลักการของอาเซียนนะเหมือนรัฐบาลนะเราเป็นส่วนหนึ่งของของรัฐบาลเราก็ใช้หลักการ ทุกอย่างเรื่องของภายในของเขาเป็นเรื่องของที่รัฐบาลไปคุยกันนะเราเราเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลเป็นส่วนราชการส่วนสนับสนุนรัฐบาลแต่ในส่วนของความสัมพันธ์ทางทหารเรายังเหมือนเดิมเพราะว่าเราเราปฏิบัติงานทางทหารเราปฏิบัติงานเพื่อความมั่นคงโดยเฉพาะตามแนวชายแดนนะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอดนะในทั้งเรื่อง เรื่องต่างๆในการช่วยดูแลความปลอดภัยของประชาชนแนวชายแดนทั้งสองฝั่งเรื่องสิ่งผิดกฎหมายสิ่งที่ไม่ดียาเสพติดอะไรต่างๆเรามีความร่วมมือกันตลอดนะ และประชาชนสองฝั่งตามแนวชายแดนเราก็อยู่ร่วมกันมาดีเรามีหมู่บ้านคู่ขนานเรามีหลายอย่างที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน
ผบคะแล้วในแง่ความพอพอเห็น เมียนมารัฐประหารเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง
ผมไม่มีความรู้สึกผมก็บอกแล้วไงคำนี้ไม่มีในหัวผมแล้วก็ไม่มีมานานแล้วเห็นว่ามันหายไปนานแล้วนะเพียงแต่พวกเราไปขุดมาเองบอตรงนู้นก็ทำก็เอาขุดคำนี้ขึ้นมานะผมไม่มีอยู่แล้ว
มีการมองว่าเหมือนมีความเชื่อมโยงคล้ายกันมีการเลียนแบบหรือว่าใช้รูปแบบกับของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะเรา
ผมไม่มีความเห็นครับ
พอพอบอก
ผบค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดที่เมียนมารู้สึกว่าจะสะเทือนถึงไทยคือกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในไทยก็หยิบเหตุการณ์ในเมียนมาเหมือนคล้ายๆเป็นการตีวัวกระทบคาดกับประเทศไทยอะค่ะ
อ่า
อ๋อไม่ไม่ก็ก็คือเนี่ยเราตกลงแล้วนะคือนักข่าวสายทหารเนี่ยควรถามเรื่องทหารเมื่อไหร่ถามเรื่องการเมืองก็ถือว่าจบข่าว
ผบคะงั้นงั้นถามเรื่องชายแดนนะคะว่าผลพวงจากเรื่องชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะคะเพราะว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหวก็คือพอมีการรัฐประหารในเมียนมาแล้วก็ชนกลุ่มน้อยที่เขาเคยเจรจาสันติภาพกันตอนนี้เขาก็เริ่มไม่มั่นใจกลัวไหมว่าชายแดนมันจะเกิดปัญหาขึ้นสั่งการยังไง
อ๋อก็ก็เป็นเรื่องภายในของเขาตอนนี้ยังไม่มีอะไรอ่ะกองทัพกองกำลังป้องกันชายแดนก็ยังไม่มีอะไรก็ยังปกติอยู่ครับ
ผบขอถามเรื่องมา พูดถึงเรื่องของการให้ชะลอสามโปรเจกต์กว่า หกพัน ล้านบาทของกองทัพบกตรงนี้เราอยากจะชี้แจงอะไรไหมครับท่าน
เอาไม่ชี้แจงครับก็เป็นเรื่องของ ของ รัฐบาลเป็นเรื่องของสภาเพราะทุกอย่างมันก็ไปชี้แจงในกรรมาธิการในในสภาอยู่แล้วนะทุกอย่างนะ
ก็คือมีความจำเป็น ยุทโธปกรณ์ที่เราจะจัดซื้อนะครับ
ก็ยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ก็มีความจำเป็นนะเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนของในบ้านเราอะ
ครับ
นะเหมือนบ้านคุณน่ะ คุณมีของใช้เนี่ยทุกอย่างบ้านคุณต้องมีอย่างนี้อย่างนี้ มันก็ใช้ตามระยะเวลาพอถึงเวลาอันนี้เสื่อมคุณก็ต้องซื้อใหม่ นะ ถูกต้องไหมคุณก็ต้องซื้อใหม่ คุณต้องซื้อใหม่ แต่แนวทางในสถานการณ์อย่างนี้สำหรับผมก็คือผมก็บอก คือมอบนโยบายก็ตรงว่าเราจะลด ลดนะลด ปีนี้เนี่ยที่เสนอโครงการมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการลักษณะซ่อมบำรุงเปบะบำรุงก็คือของเหมือนของใช้ในบ้านเราอ่ะของนี้ยังเอาบำรุงอีกหนึ่งเรามาทำเองนะพึ่งพาตนเองนะทำให้มันสามารถใช้อยู่ได้อีกระยะหนึ่ง นะ เพราะนั้นเนี่ยก็คือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนของใช้ในบ้านนะเหมือนคุณหมดทิชชู่อ่ะคุณเข้าเข้าห้องน้ำคุณต้องใช้ทิชชู่แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยทิชชู่ห้ามซื้อนะปีนี้แล้วถามว่าคุณเข้าห้องน้ำคุณจะใช้อะไรทำ นะก็ขอขอบคุณนะก็มีหน้ากากมาฝากนะในสถานการณ์โควิดขอบคุณครับ
ผบ ผบคะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามค่ะเนื่องจาก คำถามขอขอคำถามหนึ่งค่ะผบต่อเนื่องจากประกาศคำสั่ง ต่อเนื่องจากคำประกาศคำสั่งเมื่อวานนี้ค่ะที่มีประกาศออกมาบอกว่าไม่ให้มีการรวมตัวกันและชุมนุมอย่างเงี้ยค่ะ ในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการประกาศคำสั่งแบบนี้ออกมาย้ำอีกค่ะจะทำให้ ทางกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วมีการนัดรวมตัวกันมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมอีกครั้งไหมคะผบ
ไม่ทราบว่ามันเป็นประกาศของใครอ่ะก็ไปถามตรงนั้นนะ
ผบถามเรื่องนึงนะฟ้าฝ่ายผลิตในการทำผลิตโซลาร์เซลล์ มันเป็นยังไงฮะ
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หารือกันนะก็คือ ก็หารือกันว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นว่าเขาทำโซลาร์เซลล์บน เขื่อนใช่ไหม ลอยน้ำ ซึ่งใหญ่แล้วก็ในช่วงเราต้องเข้าใจว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยต้องหาพลังงานทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศเราเองเนี่ยก็ประสบปัญหาจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ภาคใต้นะก็ไม่รู้ว่าจะอีกสิบปีจะได้สร้างหรือเปล่า นะจะสร้างเขื่อน ก็กระทบทรัพยากร ส่วนอื่น นะโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็ไม่ได้ แต่ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเมืองร้อน สิ่งที่เราได้มาฟรีๆก็คือแสงแดด เพราะนั้นควรสนับสนุนเรื่องนี้ซึ่ง ก็มีหลายองค์กรเนี่ยเขาเขาก็ เราก็จะเห็นว่า จาก ข่าวสารเนี่ยไม่ว่าทางไหนก็ตามนะ ตอนนี้ส่วนใหญ่เขามุ่งมาทางนี้นะเราก็เป็นการ ที่หารือกันว่า ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ในกองทัพบกเองเนี่ย ที่ดินของกองทัพบกเนี่ยในปัจจุบันในความดูแลปกครองของกองทัพบกเนี่ยมีอยู่ประมาณ ถ้าโดยรวมๆคือ หนึ่งปีเนี่ยที่ผ่านมาก็เข้าใจนะก็มันต้องมาอยู่แล้วนะผมผมไม่ได้กังวลเรื่องพวกนี้นะเพราะไงมันต้องมาอยู่แล้วมันเป็นวันวันที่ระลึกวันหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยทั้งกองทัพบกทั้งรัฐบาลเนี่ย นะ ก็ได้ทำโดยเฉพาะในส่วนของกองทัพบกนะตั้งแต่ผบ.อภิรัตน์เนี่ยท่านก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนอะไรไปหมดแล้วนะตั้งการหาข้อเท็จจริงซึ่งก็มีผู้ที่บกพร่องนะต้องรู้บกพร่องผู้กระทำความผิดก็เสียชีวิตไปแล้วนะทั้งทั้งสอง ทั้งผู้การชาทั้งผู้บัญชาผมคิดว่านะผู้กระทำความผิดนะ ก็ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะได้ชดใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งคือว่าชดใช้ไปแล้วในส่วนที่เหลือเนี่ยพวกที่ได้รับผลกระทบเนี่ยทางรัฐบาลทั้งกองทัพบกก็ได้เยียวยานะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดไปแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนอกจากการเยียวยานะไม่ว่าเป็นเป็น เรื่องของเงินนะซึ่งมีตั้งแต่ ระดับบาดเจ็บเล็กน้อยแสนกว่าสองแสนจนกระทั่งไปถึง เสียชีวิตซึ่งรวมแล้วเนี่ยเจ็ดล้านแปดล้านก็มีตามตาม ตามอะไรอะหลักเกณฑ์หลักการต่างๆแล้วก็มีหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยนะหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยในส่วนของ บางส่วนเนี่ยนอกจากการช่วยเหลือด้านการ เงินแล้วเนี่ยก็ช่วยเหลือในเรื่องของ การประกอบอาชีพนะก็คือการเข้ารับราชการนะ เข้ารับราชการ ในหน่วยงานทหารเนี่ยที่ของของกองทัพบกเองเนี่ยมีสามสิบราย นะที่รับมานะบรรจุเข้ารับราชการนะเป็นนายทหารหนึ่งราย นะได้จำยอดอยู่ ไปเสผมเก็บแฟ้มไปแล้ว นะบางทีจำไม่ได้ นะสามสิบรายนะส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทีมโฆษกเนี่ยเขาพร้อมชี้แจงอยู่แล้วนะเวลาเขาแถลงก็ไปคุยรายละเอียดกับทีมโฆษกทีมโฆษกทีมนี้เขาเขาเตรียมไว้หมดแล้วเขาเดี๋ยวเขาไม่มีโอกาสชี้แจงนะเราต้องให้เขาชี้แจงบ้างเขาจะชี้แจงในรายละเอียดผมไม่จะชี้แจงภาพรวมตรงนี้นะตอนนี้ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีเหลือเหลือเหลือสองคนนะนี่คนนึงอยู่ที่โคราชก็ไปไปมา ส่วนอีกคนก็คือตำรวจนะตำรวจซึ่งเดี๋ยว ในวันนี้ก็จะให้เจ้ากรมกำลังพลทหารบกเป็นผู้แทนผมไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมเราไม่ นะเพราะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนในส่วนของความบกพร่องของเจ้าที่ต่างๆเนี่ยก็เรียนเลยว่านะในส่วนของผู้ปฏิบัติงานที่บกพร่องละเลยหมายถึงว่าไม่ตรวจทานให้ดีจนให้เกิดปัญหานี่นี่ก็ เราก็ยอมรับนะสิบสามคนเนี่ยก็ถูกประจำถูกลดบำเหน็จถูก นะประจำนะประจำศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะนะเขาเรียกกันประจำศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือนะสิ่งสิ่งที่ที่เราดำเนินการ ในงานเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือความ ความอาจจะ ไม่ระมัดระวังในเรื่องของ